สำนักงานจัดหางานเชียงใหม่ร่วมกับสมาคมแนะแนวแห่งประเทศไทยจัดสัมมนาเพื่อพัฒนาศักยภาพครูแนะแนวในเขตภาคเหนือ ปศุสัตว์เขต 5 ร่วมเสวนาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพด้านมาตรฐานการผลิตไก่เมืองพร้อมขับเคลื่อนโรงฆ่าสัตว์ให้ได้มาตรฐาน GMP เลขาธิการปปส.เดินทางมาประชุมดูความพร้อมและเร่งหารือความคืบหน้าศูนย์ประสานงานแม่น้ำโขงปลอดภัย ร้าน BPF Shop ผลิตสุกรแบบครบวงจรและจำหน่ายเนื้อสุกรคุณภาพแปรรูปสาขาแรกของภาคเหนือ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมติดตามข่าวสารในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่กันต่อนะคะวันนี้ประจำวันจันทร์ที่ 26 มกราคม 2558 ค่ะเริ่มต้นข่าวแรกในวันนี้นะคะสำนักงานจัดหางานจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกับสมาคมแนะแนวแห่งประเทศไทยค่ะก็ได้จัดการสัมมนาเพื่อเพิ่มศักยภาพให้กับครูแนะแนวในเขตภาคเหนือขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เมื่อเวลา 10 นาฬิกานายสุภชัยเอี่ยมสุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานพร้อมร่วมปาฐกถาพิเศษในการสัมมนาระบบการบริหารแบบเชื่อมโยงเครือข่ายชุมชนกับสหวิชาชีพทางการแนะแนวที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่ โดยความร่วมมือของสำนักงานจัดหางานจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกับสมาคมแนะแนวแห่งประเทศไทยและชมรมครูแนะแนวเชียงใหม่รุ่นที่ 46สืบเนื่องจากสมาคมแนะแนวแห่งประเทศไทยได้มีคำสั่งให้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการเพื่อการคัดเลือกบุคลากรสถานศึกษาและหน่วยงานที่จัดการแนะแนวดีเด่นประจำปี 2557 ซึ่งมีรางวัลนักแนะแนวเก่งดีมีคุณภาพจำนวน 6 ผลงานสถานศึกษาที่ได้รับรางวัลประกอบด้วยโรงเรียนคลองลานวิทยาลัยจังหวัดกำแพงเพชรโรงเรียนลำปางกัลยาณีจังหวัดลำปางโรงเรียนทุ่งโพทะเลพิทยาจังหวัดกำแพงเพชรวิทยาลัยเทคโนโลยีโปลิเทคนิคลานาเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่และวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุโขทัยจังหวัดสุโขทัยค่ะในส่วนของสถานศึกษาและหน่วยงานที่ได้รับรางวัลยอดเยี่ยมระดับประเทศได้แก่โรงเรียนลำปางกัลยาณีจังหวัดลำปางกองกิจการนิสิตมหาวิทยาลัยนเรศวรจังหวัดพิษณุโลกและสำนักงานจัดหางานจังหวัดเชียงใหม่ค่ะซึ่งในการสัมมนาในครั้งนี้นะคะเพื่อให้ครูแนะแนวรวมถึงผู้บริหารสถานศึกษาได้มีความเชื่อมโยงกับสหวิชาชีพทางการแนะแนวและเพิ่มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะในวันนี้ก็มีครูแนะแนวในเขตภาคเหนือเข้าร่วมกว่า 200 ท่านค่ะ ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่เพิ่มศักยภาพให้กับครูแนะแนวในเขตภาคเหนือนะคะก็จัดขึ้น2วันคือตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันพรุ่งนี้ที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์นั่นเองค่ะข่าวต่อไปนะคะปศุสัตว์เขต5ก็ได้ร่วมเสวนาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตไก่เมืองรวมไปถึงโรงฆ่าสัตว์นะคะให้ได้รับมาตรฐาน GMP ด้วยค่ะ ที่ห้องประชุมโรงแรมกรีนเลครีสอร์ทสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือสวทช.ร่วมกับกรมปศุสัตว์เขต 5 คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่และสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยจัดเสวนาเรื่องมาตรฐานการผลิตไก่เมืองและการเพิ่มประสิทธิภาพด้านความปลอดภัยอาหารสำหรับผู้ประกอบการโรงฆ่าสุกรและสัตว์ปีกเพื่อเป็นการขับเคลื่อนโรงฆ่าสัตว์ให้ได้รับมาตรฐาน GMP และการระดมความคิดเห็นต่อร่างมาตรฐานการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีสำหรับฟาร์มไก่พื้นเมืองแบบเลี้ยงปล่อยอิสระด้วยค่ะ นายสัตวแพทย์ไพโรจน์เฮงแสงชัยปศุสัตว์เขต 5 กล่าวว่าตามนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ฟาร์มเลี้ยงสัตว์และโรงฆ่าสัตว์ถือว่าเป็นจุดสำคัญของห่วงโซ่การผลิตเนื้อและผลิตภัณฑ์ที่ต้องมีการควบคุมดูแลเป็นพิเศษนะคะในส่วนของฟาร์มถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการผลิตซึ่งต้องมีการจัดการฟาร์มให้เป็นไปตามมาตรฐานของกรมปศุสัตว์ด้วยค่ะ ข่าวต่อไปค่ะเลขาธิการปปส.นะคะก็ได้เข้าร่วมประชุมพร้อมตรวจดูความพร้อมสำหรับศูนย์ประสานงานแม่โขงปลอดภัยที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เมื่อวันที่ 24 มกราคมที่ผ่านมาที่ห้องประชุมศูนย์ประสานงานแม่น้ำโขงปลอดภัยจังหวัดเชียงใหม่ นายเพิ่มพงษ์ชวลิตเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือปปส.เป็นประธานในการประชุมติดตามการดำเนินงานความคืบหน้าโครงการแม่น้ำโขงปลอดภัยเพื่อสานต่อการดำเนินความร่วมมือระหว่างประเทศในโครงการปฏิบัติการสืบสวนร่วมต่อต้านเครือข่ายการค้ายาเสพติดตามลุ่มแม่น้ำโขงภายใต้ชื่อปฏิบัติการแม่น้ำโขงปลอดภัยระยะที่ 2 เพื่อเป็นศูนย์กลางด้านข่าวสำหรับ 4 ประเทศสมาชิกประกอบด้วยประเทศจีน ลาว เมียนมา และไทยในการรวบรวมข้อมูลยาเสพติดของแต่ละประเทศและระหว่างประเทศเพื่อสกัดกั้นจับกุมผู้ค้ายาเสพติดที่ลักลอบลำเลียงขนยาเสพติดผ่านประเทศสมาชิกโดยมีตัวแทนจากหน่วยงานที่รับผิดชอบเกี่ยวกับการป้องกันยาเสพติดของทั้ง 3 ประเทศเข้าร่วมในการประชุมในครั้งนี้ด้วยค่ะ ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมาตรการป้องกันในเรื่องของยาเสพติดนะคะระหว่างประเทศไทยร่วมกับ 3 ประเทศเพื่อนบ้านด้วยค่ะ เมื่อวันที่ผ่านมานะคะเครือ VPF ก็ได้เปิดร้าน VPF Shop ขึ้นนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นแห่งแรกของภาคเหนือค่ะ ที่สำนักงานใหญ่เครือ VPF บริเวณสี่แยกแม่คาวสะอาดใสอำเภอสันทราย นายนาวินสินทุสะอาด รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานในพิธีเปิดร้าน VPF Shop ผลิตสุกรแบบครบวงจร และจำหน่ายเนื้อสุกรคุณภาพแปรรูป สาขาแรกของภาคเหนือ โดยมีนายวรพงษ์จิรประภาพงศ์ผู้จัดการโครงการพ็อกแลนด์และผู้บริหาร VPF Group ร่วมในพิธีเปิด สำหรับ VPF Shop นับว่าเป็นสาขาแรกในภาคเหนือนะคะ ซึ่งบริษัทมีความตั้งใจที่จะผลิตและพัฒนาเนื้อสุกรที่มีคุณภาพ ด้วยกระบวนการเลี้ยงที่มีระบบและความทันสมัย เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของผู้บริโภค มีผลิตภัณฑ์ให้เลือกบริโภคหลากหลายค่ะ เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของผู้บริโภคในยุคปัจจุบันนะคะ ภายใต้แนวคิดหมูดีเพื่อชีวิตที่ดี โดยบริษัทมีแผนงานที่จะขยายร้าน VPF Shop ให้ครอบคลุมทั่วภาคเหนือ รวมไปถึงในอนาคตคาดว่าจะขยายไปทั่วประเทศไทยค่ะ เพื่อรองรับกับการเปลี่ยนแปลงการดำเนินชีวิตของผู้บริโภคด้วยนะคะ โดยยึดหลักของการดำเนินธุรกิจที่ควบคู่กับการพัฒนาและใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย เพื่อให้ผลิตภัณฑ์มีคุณภาพและความแตกต่างอย่างยั่งยืน มีความมุ่งมั่นที่จะเป็นผู้นำธุรกิจอุตสาหกรรมสุกรครบวงจร ที่มีคุณภาพเคียงคู่สังคมไทยและก้าวไปสู่สากลในอนาคตต่อไปค่ะ ค่ะ VPF Shop นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช็อปที่จำหน่ายผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสุกรแปรรูปนะคะที่มีคุณภาพให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งสาขานี้ก็ถือเป็นสาขาแรกในจังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็เป็นสาขาแรกในเขตภาคเหนือด้วยนะคะ กลับมาติดตามข่าวสารในข่าวท้องถิ่นได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ วันนี้ดิฉันและทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ